เก๋เลิศน่ารักที่สุดในปีนี้แป๋วยกให้คู่รักอารมณ์ดีป๋อกับเอค่ะกับงานแต่งธีมงานวัดนะคะเขายกชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนหนังกลางแปลงแม้กระทั่งกำแพงวัดอะค่ะเอามาไว้ในโรงแรมหรูๆอย่างแชงกรีล่าได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจของชำร่วยก็เก๋ค่ะเป็นลอตเตอรี่ค่ะมางานแต่งป๋อเอนะคะเผลอๆถูกหวยรวยนะจ๊ะแม้กระทั่งผู้มาร่วมงานก็ยังพร้อมใจกันแต่งชุดไทยและผ้าลายดอกบรรยากาศไทยๆอบอวลอิ่มอุ่นไปทั้งงานเลยค่ะ และหมาดๆกับพิธีฉลองสมรสของคู่รักมาราธอนตั๊กป๊อกที่ลานสังคีตศาลาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในคอนเซ็ปต์ไทยร่วมสมัยและที่ไม่เคยเห็นในงานแต่งดาราคู่ไหนเลยก็ตรงที่มีการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะมีทั้งโขนรำฉุยฉายฟ้อนเทียนและตีกลองชัยมงคลค่ะ ส่วนคู่หวานแอปสงกรานต์เข้ามาในคอนเซ็ปต์ Secret Garden นะคะเขาเนรมิตโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลให้เป็นสวนดอกไม้สุดโรแมนติกส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้นำเข้าอะค่ะมากแค่ไหนคิดดูนะคะแค่ดอกกุหลาบก็ 30,000 กว่าดอกเข้าไปแล้ว ส่วนพิธีแต่งงานแบบไทยกลางขุนเขาโบนันซ่าก็โรแมนติกสุดๆเพราะเขาเจาะจงเลือกจัดพิธีที่ต้นมะขามคู่อายุกว่า100 ปีจึงเป็นมงคลกับชีวิตคู่ค่ะ และบังเอิญจริงๆที่งานฉลองสมรสของชาคริตกับวุ้นเส้นก็มีคอนเซปต์ Secret Garden เหมือนกันทั้งงานก็เต็มไปด้วยกุหลาบและแสงเทียนแต่ที่เก๋สุดๆก็คือชุดเจ้าสาวสั้นๆตามสไตล์วุ้นเส้นค่ะแล้วก็ที่น่ารักมากๆก็คือของชำร่วยก็จะเป็นไดอารี่กับเมนูปรุงรักบอกเคล็ดลับรักยืนยงว่าต้องผสมผสานความรักความเข้าใจความเอาใจใส่เข้าด้วยกันอย่างเงี้ยโอ้ยไม่เสียยี่ห้อเจ้าบ่าวเป็นพ่อครัวเลยนะคะ ขณะที่สาวเปรี้ยวแป้งออนจิรากับผู้กองต้อมทรงพันธ์ค่ะมาในคอนเซปต์ The Musical Land of Love ซุ้มตัดเค้กเนี่ยออกแบบมาเป็นม้าหมุนน่ารักค่ะแต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือชุดเจ้าสาวราคา7หลักเลยนะส่วนคู่แอนภูริคู่นี้เขาคบกันมา7ปีเขาบอกว่ารักคือการเดินทางเพราะฉะนั้นก็เลยสะท้อนความคิดนี้ในงานแต่งใช้คอนเซปต์ Journey of Love ส่วนคู่รักนักร้องโยงก้อยมาในธีมเรโทรไปจัดกันที่มิวเซียมสยามนะคะยิ่งทำให้งานนี้โรแมนติกมากขึ้นไปอีกก็คือเจ้าบ่าวค่ะลงมือตัดเย็บชุดเจ้าสาวให้กับมือเลยนะ และที่เก๋สุดๆก็คืองานแต่งของหนุ่มร็อกปิ๊ดบอดี้สแลมจูงมือน้องโบตันแฟนสาวนอกวงการแต่งงานในคอนเซ็ปต์ร็อกค่ะใส่ชุดหนังมาเลยและเป็นสีดำด้วยใครว่าไม่เป็นมงคลนะจัดเต็มในงานนี้ค่ะเพราะว่าชาวร็อกเขาบอกว่าสีดำเนี่ยเป็นสีอมตะความรักจะได้อมตะเหมือนกัน